สวัสดีครับผมไบไนช็อปนะครับผมกลับเข้ามาเจอกันอีกแล้วครับคันแรกของไบไนช็อปนะครับผมก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเผื่อผมลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับผมค่ายของ Honda CB 650R นะครับผมตัวไฟกลมนะครับ สวยๆเลยครับผมรถปี 2019 นะครับผม ราคาเงินสดแค่ 185,000 บาทหรือจัดไฟแนนซ์ 195,000 บาทนะครับผมแล้วแต่ลูกค้าเลยครับผมอยากจะซื้อสดหรืออยากจะผ่อนนะครับผมได้หมดนะครับของแต่งก็พอมีนะครับผมมาเรามาดูข้างหน้ากันก่อนเลยครับผม จานวงจานเบรกเหลือๆนะครับผมยางยังเป็นยางเดิมจากโรงงานนะครับยางยังเป็นยางเดิมจากโรงงานนะครับ ซื้อจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวเปลี่ยนให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ไปถึงลูกค้านี่คือพร้อมใช้งานเลยครับผมนี่แต่งมานะครับผม แต่งมาสวยๆเลยนะครอบนะชิวหน้านะสวยๆเลย ไฟเลี้ยวเดิมนะครับผม กั้นเบรกกั้นคลัตช์นี่เดิมๆนะครับกั้นเบรกกั้นคลัตช์เดิมๆนะครับผม โช้คสวยๆนะครับหัวกลับไม่รั่วไม่ซึมนะครับผมโช้คสวยๆท่อสวยๆดู ใสเงาวับเลยครับเนี่ยดูสติกเกอร์ยังติดอยู่เลยนะ สวยๆนะครับผม ตำหนิแทบจะไม่มีนะครับผมตำหนิแทบจะไม่มีนะคันนี้นะ Honda CB 650R นะครับผมสวยๆเลยนะ ยางหลังก็ยางเดิมจากโรงงานนะครับผมยางเดิมจากโรงงานโซ่สเตอร์เดิมเดิมทั้งนั้นไม่แค่ 6,000 นะครับผมไม่แค่ 6,000 นะสวยๆนะ คนไหนที่กำลังมองหาอยู่นะครับผม Honda CB 650R นะครับตัวไฟกลมนะสวยๆเลยนะมีท้ายสั้นแต่งมาด้วยนี่ท้ายสั้นแต่งมาด้วยจานเบรกหลังสวยๆนะครับดูใสเงาวับ เงาวับนะครับผมดู นี่สวยๆเลยนะท่อแต่งมานะครับผม SC Project นะครับดูคอท่อ แต่งมาเชื่อมเป็นฟูมาเลยนะครับสวยๆนะนี่ ถังน้ำมันสวยๆนะครับผม สวยๆนะ ไม่มีรอยไม่มีแต่งกระจกนะกระจกปลายแฮนด์แต่งมาด้วยนะครับผมนี่คอท่อสวยๆเลยนะรถปี 2019 นะครับผมรถปี 2019 ลูกค้าคนไหนนะครับกำลังมองหาอยู่หรืออยากได้นะครับผมแอดไลน์ผมใต้คลิปได้เลยครับรายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือเงินผ่อนได้หมดนะครับสำหรับอยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับผมเอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะครับมีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนและก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดเดือนเดียวออกคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำนะครับผมดันผ่านทุกเคสนะดันผ่านทุกเคสไม่ต้องกลัวขอแค่ไม่ติดบูโรแบ็คลิสออกได้หมดนะครับผมคันนี้ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทเลยครับผมคันนี้นะสวยๆแบบนี้เลยนะนี่ชิวหน้า นี่สวยๆนะครับ เครื่องสวยๆเงาๆเลยนะนี่ ตำหนิมีตรงไหนนะครับ ผมจะถ่ายให้ดูหมดนะตำหนิมีตรงไหนผมถ่ายให้ดูหมด หรือลูกค้าอยากจะเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับผมร้านอยู่ไบไนท์ช็อปนะครับร้านไบไนท์ช็อปอยู่ที่สมุทรสาครนะครับผมมหาชัยพระราม2นะครับทักแชทผมเข้ามาหรือ add ไลน์ใต้คลิปได้เลยครับ ถ่ายให้ดูหมด เข้ามาดูตัวจริงได้มาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับผมกุญแจ2ดอกครบนะครับ Book Service ครบกุญแจ2ดอกเลย มาดูเลขไมล์หน่อยนะ ดูเลขไมล์หน่อยนี่ 6,000 นะ 6,000 ต้นๆนะ ฟังเสียง เสียงนี่ สุดยอดเลยครับผมเสียง โคตรดัง <laughs> โคตรดังนะครับผม โอเคนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับผม Honda CB 650R ไฟกลมโช้คหัวกลับ รถปี 2019 นะครับผมฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท ผ่อนสบายๆเลยครับผมไม่ว่าจะผ่อน 5 ปี 4 ปี แล้วแต่ลูกค้าเลยครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกผ่อนเลยนะสวยๆแบบนี้เลยนะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะโอเคนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพอดีช่วงนี้เข้ามาเยอะเหมือนกันครับผมไม่ว่าจะเป็น 500 400 มีหมดนะครับผมแล้วแต่ลูกค้าเลยครับนี่คันนี้ก็เพิ่งลงไปนะครับผม Z650 นะครับปี 2017 ฟรีดาวน์อีกฟรีดาวน์ใช่ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทครับผม คนไหนสนใจทักแชทผมหรือ add ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นHonda Yamaha Kawa มีหมดนะครับผมถ้าเข้ามาสอบถามก่อนได้โอเคนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมด้วยครับผมขอบคุณครับ